ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันเจ็ด บทที่สอง ยูคิเรียนจบมหาวิทยาลัยด้านเอกคณิตศาสตร์ เป็นอาจารย์ประจำวิชาคณิตศาสตร์ในโรงเรียนเมโคแห่งนี้มาได้สี่ปีแต่เพิ่งถูกเลื่อนขึ้นมาสอนระดับมัธยมปลายเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา รวมทั้งรับหน้าที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของนักเรียนปีหนึ่งห้อง เอ อีกด้านหนึ่งของระเบียงทางเดินเขาเห็นเครื่องแบบสีดำของนักเรียนชายที่กำลังวิ่งมาแต่ไกล พอผ่านพวกเขาเด็กคนนั้นก้มศีรษะให้คอนโดเล็กน้อย แล้วมองผ่านหน้าของยูคิไปเฉยๆโดยไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆ เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นทุกวัน ยูคิจึงทำเฉยส่วนคอนโดก็ไม่พูดอะไร เขารู้ดีอยู่แล้วเรื่องที่ตัวเองไม่เป็นที่เคารพของพวกเด็กนักเรียน รวมถึงเรื่องที่เด็กๆพวกนั้นมองเขาด้วยสายตาดูถูก ชุดสูทสำเร็จรูปและแว่นสายตาเป็นรูปลักษณ์ที่แม้แต่ตัวเองยังเห็นว่าไร้พิษสง อีกทั้งผิวพรรณที่ไม่เคยโดนแดดจากกิจกรรมกลางแจ้งมานานปี ร่างกายก็ผอมบางเกินมาตรฐานมีแต่แขนขายาวๆที่น่าจะพอเรียกว่าเป็นลักษณะเด่น ใบหน้าเรียวเล็กประดับเครื่องหน้าก็ดูบอบบางไปเสียทั้งหมด โดยรวมแล้วเป็นรูปร่างที่จัดว่าสูงโปร่งสมส่วน แต่ก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกัน ในสายตาของนักเรียนคงไม่ทำให้รู้สึกเคารพยำเกรงได้ แต่บางทีปัญหาคงไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาอาจจะขาดคุณสมบัติการเป็นครูที่ดี ตนเองนั้นไม่มีความสามารถในการชักจูงหรือชี้นำใคร จึงไม่ได้รับความเชื่อถือหรือความไว้วางใจจากคนอื่น ไม่เพียงสายตาดูแคลนจากบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่เป็นอาจารย์ด้วยกันยังเคยถักถางให้ได้ยินว่า โอตาคุคณิตศาสตร์ที่ไม่รู้จักการปรับตัว อันที่จริงเขาไม่ค่อยถนัดเรื่องการสนทนาวิสาสะกับคนอื่น เหล้าหรือบุหรี่ก็ไม่เคยแตะต้อง พวกเพื่อนร่วมงานจึงลงความเห็นว่าเขาเป็นมนุษย์เจ้าระเบียบผู้แสนน่าเบื่อ เป็นเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผลแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยสักอย่าง ระยะหลังๆมานี้พอเลิกเรียนปุ๊บเขาจะรีบหลบออกไปจากห้องพักครูทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกชวนไปดื่ม หนีให้พ้นจากเหล้าศัตรูตัวฉกาจของคนคออ่อน เมื่อคอนโดชะงักเท้าความคิดต่างๆที่ผุดขึ้นในสมองอย่างเลื่อนลอยก็พลอยหายวับไป ริมทางเดินของชั้นสองประตูที่ติดป้ายว่าห้องอาจารย์หัวหน้าสายชั้น ถูกเปิดออก ในห้องมีโต๊ะทำงานของหัวหน้าสายชั้นต่างๆแบ่งแยกอย่างเป็นสัดส่วน คอนโดก้าวเข้าไปในห้องที่กว้างประมาณแปดเสื่อ เดินไปนั่งบนชุดโซฟารับแขกที่มุมฝั่งขวามือของห้อง พยักหน้าให้ยูคินั่งที่โซฟาฝั่งตรงกันข้าม นั่งลงก่อนสิ ขอบคุณครับ เมื่อยูคินั่งประจันหน้ากับคอนโด มือวางบนเข่าทั้งสองข้างอีกฝ่ายก็เปิดประเด็นขึ้นมาโดยไม่อ้อมค้อม ความจริงฉันอยากพูดเรื่องจินมุจิทาคาโอะเด็กในห้องที่เธอรับผิดชอบ หัวใจเต้นผิดจังหวะทันทีที่ได้ยินชื่อนั้น เรื่องจินมุจิงั้นหรอ ภาพใบหน้าสวยงามปรากฏขึ้นในความคิด ดวงตาคู่สวยที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ความถือดีที่ทำให้เจ้าตัวโดดเด่นออกมาจากคนรอบข้าง แค่ได้มองตาคู่นั้นครั้งเดียวความรู้สึกเหมือนได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ภาพต้องห้ามของปีศาจสีดำ ความรู้สึกเลวร้ายที่เกิดขึ้นทำให้ชายหนุ่มเผลอขบกรามแน่น เขาไม่ได้มาโรงเรียนเกือบเดือนแล้วสินะ ใช่ครับเขาเริ่มหยุดเรียนตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม หลังจากปิดเทอมฤดูหนาวคิดว่าระยะเวลาน่าจะราวๆนั้น ยูคิพยักหน้าพยายามไม่แสดงความหวั่นไหวออกมา ตั้งแต่ช่วงนั้นเลยหรือถึงจะไม่ใช่เด็กเรียนแต่การหยุดเรียนไปเฉยๆแบบนี้มันออกจะพิกลอยู่ ครับเขาไม่ค่อยสนใจการเรียนแทบไม่มีวันไหนที่มาโรงเรียนก่อนเวลาเข้าเรียน ถ้าให้ออกความเห็นคงไม่มีอะไรจะพูดได้มากไปกว่านั้น เขาไม่ใช่พวกเด็กดีแต่ก็ไม่จัดอยู่ในประเภทตัวก่อกวนสร้างปัญหา ในบรรดานักเรียนของโรงเรียนเมโค น้อยรายที่จะถูกปล่อยให้ทำทุกอย่างได้ตามใจชอบเหมือนเด็กคนนี้ ยังไงก็ตามเขาไม่ใช่แค่นักเรียนธรรมดาสอบเข้าโรงเรียนเราด้วยคะแนนอันดับหนึ่ง ทักษะทางกีฬาก็เหนือกว่าใครๆ คอนโดว่าพลางหยิบบุหรี่มวนหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อนอก เคาะมันเข้ากับข้างโต๊ะตัวเตี้ย ถูกต้องแล้วจินงูจิเป็นนักเรียนที่ถูกประคบประหงมดูแลเป็นพิเศษ ความโดดเด่นเหนือเด็กคนอื่นๆเมื่อครั้งที่เพิ่งเข้ามาเรียนที่นี่ ถึงตอนนี้เขายังจำได้ดี สุดยอดของสุดยอดอัจฉริยะเพียงหนึ่งเดียวตั้งแต่โรงเรียนก่อตั้งมา ที่หนึ่งทั้งฝ่ายบุญบู นี่คือตัวอย่างของคำเรียกที่ใช้ยกย่องจินงูจิคนนั้น ในเวลาเดียวกันไม่มีใครอยากสร้างปัญหาให้ตัวเองด้วยการยื่นมือไปแตะต้องเขา ไม่เพียงแค่นั้นจินงูจิยังป๊อบอปูล่าชนิดที่สุดของที่สุด ด้วยรูปร่างหน้าตาอันแสนจะเลิศเลอ perfect สร้างความคลั่งไคล้ให้พวกนักเรียนหญิงแทบทุกคนในโรงเรียน ไม่เว้นแม้แต่กับครูผู้หญิง ถึงเจ้าตัวจะหายหน้าไปจากโรงเรียนเป็นเดือนๆแต่ดูเหมือนครูทุกคนจะพากันคิดว่าไม่น่ามีผลอะไรกับสุดยอดอัจฉริยะ คนนี้ อาจเพราะพรสวรรค์ที่โดดเด่นแม้เมื่อเทียบกับพวกนักเรียนประเภท ไอ คิว สูงๆด้วยกัน จินงูจิยังได้ชื่อว่าเป็นจอมโดดเดี่ยวที่ไม่เคยสุงสิงกับคนรอบข้าง ซ้ำยังไม่เคยใส่ใจในหลักสูตรหรือกฎระเบียบของโรงเรียน แถมยังทำตังแปลกแยกจากคนอื่นอยู่เสมอ เรื่องขาดเรียนหรือเข้าเรียนไม่ตรงเวลา เรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของเขา พวกครูอาจารย์ก็ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เพราะไม่ว่ายังไงเจ้าตัวก็ไม่เคยพลาดอันดับหนึ่งในการสอบทุกครั้ง จึงไม่จำเป็นต้องเคี่ยวเข็ญให้เหนื่อยใจกันเปล่าๆ จะมีก็แต่ชั่วโมงพละที่เรียกความสนใจจากเด็กคนนี้ได้ หากวันไหนมีชั่วโมงพละมั่นใจได้ว่าต้องเห็นจินมูจิที่โรงเรียน ในชั่วโมงพละจินมูจิมักจะแสดงความสามารถด้านพละกำลังที่ทำให้คนอื่นๆต้องตกตะลึง โดยเฉพาะสถิติอันน่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนทักษะและความสามารถของเขาจะล้ำหน้าระดับนักเรียนไปไกลโข หลายคนลงความเห็นว่าเขาน่าจะไปได้ไกลถึงระดับโลกด้วยซ้ำ ครูพละและโค้ชอาชีพต่างพยายามผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่เจ้าตัวกลับให้คำตอบเพียงว่าไม่สนใจ แต่ดูเหมือนฝ่ายตรงข้ามก็ไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆ นอกจากนั้นจินมูจิยังไม่เคยสนใจการแข่งขันหรือความสามารถทางวิชาการ แม้ทุกคนจะฟันธงว่าความสำเร็จมารอแทบเท้าอยู่แล้ว แต่ความตั้งใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวก็ทำให้ทุกคนไม่กล้าไปตอแยกับเขามากนัก